สวัสดีครับ ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เราเคยเห็นกันมานักต่อนักแล้วนะครับ ว่าขนาดนักมวยปล้ำที่เรียกว่าแทบจะแค้นฝังหุ่นกับ WWE หรือคนที่เคยโดนสมาคมแบนด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง แต่พอวันเวลาผ่านไปก็กลับมาร่วมงานกันได้เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นกับนักมวยปล้ำที่มีประเด็นจิ๊บจ้อยกว่านั้น โอกาสในการกลับมาจึงเปิดกว้างตลอดเวลา ตัวอย่างของนักมวยปล้ำในยุคปัจจุบันที่เข้าข่าย ก็อย่างเช่นบ๊อบบี้แลชลีย์กับเรย์มิสเทริโอทางฝั่ง RAW ที่เคยหมดสัญญาแล้วก็กลับมาอยู่กับสมาคม ส่วน SmackDown ก็มีดรูแมคอินไทร์กับจินเดอร์มาฮาวที่ถูกจ้างกลับมารอบ 2 หลังเคยถูกสมาคมแจกซองขาวมาแล้วครับ เรื่องการกลับมาร่วมงานกับ WWE คือสิ่งที่บรรดานักมวยปล้ำชื่อดัง ต้องคอยตอบคำถามผ่านสื่อกันบ่อยๆ บางคนบอกอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่มีวันเกิดขึ้น ในขณะที่บางคนก็แบ่งรับแบ่งสู้ ไม่ปิดโอกาสซะทีเดียว เพราะถ้า WWE ยอมรับเงื่อนไขบางอย่างของพวกเขาได้ ก็ยินดีจะกลับไปเช่นกัน และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำที่ยินดีกลับมา ถ้า WWE ทำตามเงื่อนไข 1 ข้อครับ Ryback ตลอดเวลาที่ผ่านมา Ryback คือนักมวยปล้ำที่บอกแบบชัดเจนมากๆ ว่าพร้อมจะกลับไป WWE แน่นอน 100% แต่มีเงื่อนไขอยู่นิดเดียว คือเจ้าของสมาคมจะต้องไม่ใช่ชายที่ชื่อวินแม็กแมนนะครับ ในปี 2021 ที่ผ่านมา WWE ได้ทำการโละนักมวยปล้ำออกจากสมาคมไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ โดยมีการคาดกันว่าที่ WWE ตัดสินใจแบบนั้นเพราะนิกขานอยากรักษา balance ทางบัญชีการเงิน และนิกขานก็เพิ่งจะออกมาเผยเมื่อไม่นานมานี้เองครับ ว่าป๋าวินไม่ได้อยากขายสมาคมแบบเป็นจริงเป็นจัง แต่ก็ยินดีรับฟังข้อเสนอนะ ถ้าเกิดว่ามีเข้ามา นั่นทำให้ฝันของ Ryback อาจจะกลายเป็นจริงก็ได้นะ Ryback ได้เผยผ่านรายการของตัวเอง ว่ามันโคตรจะสมเหตุสมผลสุดๆ ถ้าเขาจะกลับไปในสถานที่ที่เขามีชื่อเสียงขึ้นมา แบ็คเปิดรับแบบเต็มที่เลยนะในการกลับไป ถ้าพวกเขาขายสมาคมแล้วนะ แบ็คพูดคำไหนคำนั้น ถ้าป๋าไม่อยู่ที่นั่นแล้ว และที่นั่นมีเจ้าของคนใหม่ แบ็คก็จะให้ความสนใจที่จะกลับไปเลยแหละ เพราะที่นั่นเป็นประโยชน์กับแบ็คในฐานะนักแสดง ที่ได้กลับไปยังที่ที่แบ็ครู้จัก ที่ที่แบ็คมีชื่อเสียงขึ้นมา Ryback ออกจาก WWE ไปในปี 2016 หลังปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสมาคม โดยหลังจากนั้นก็ไปเอาดีด้วยการขายอาหารเสริม Feed Me More เป็นลำไพ่พิเศษนะครับ นับตั้งแต่ปี 2018 Ryback ก็ยังไม่ได้ขึ้นปล้ำอีกเลยครับ โดยเล็งที่จะกลับมาอีกครั้งเหมือนกัน ถ้าเอาชนะอาการบาดเจ็บที่ไหล่ได้แล้วนะครับ Jon Moxley Jon Moxley หรือว่า Dean Ambrose คือนักมวยปล้ำที่ประสบความสำเร็จสูงมากๆ ตลอดเวลาประมาณ 6 ปีครึ่งกับ WWE คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2012 ถึงเมษายน 2019 แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง ดีนก็รู้สึกไม่ปลื้มกับการตัดสินใจหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสคริปต์ที่ใช้ในการโปรโม ดีนเคยเผยในหนังสือของตัวเองนะครับ ว่าพร้อมที่จะคิดถึงการกลับไปปล้ำใน WrestleMania ถ้าได้รับข้อเสนอเป็นจำนวนเงินก้อนโต และต้องมีสิทธิ์ควบคุม character ของตัวเองด้วย โดยดีนบอกเอาไว้แบบนี้นะครับ บางทีดีนอาจจะไม่กลับไปปล้ำใน WrestleMania อีกแล้วนะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้น พวกคุณสามารถรู้ได้เลยว่าผมได้เงินก้อนโตแน่ๆ และได้สิทธิ์ในการควบคุมบทบาทแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วย แต่การปล้ำใน WrestleMania ของดีน เอาอันที่ตราตรึงใจแฟนมวยปล้ำมากที่สุดละกัน ก็น่าจะเป็นการเจอกับบร็อกเลสเนอร์ใน WrestleMania ครั้งที่ 32 โดยปัจจุบันดีนย้ายไปอยู่กับ AEW เมื่อปี 2019 และเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำระดับท็อปของสมาคม ดังนั้นถึงจะพูดเรื่องการ return มันก็คงไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอน นับตั้งแต่ออกจากสมาคมไปในปี 2019 ดีนก็ออกมาวิจารณ์ป๋าวินแบบรัวๆ หนึ่งในนั้นคือการเขียนลงในหนังสือเล่มที่ว่าครับ โดยบอกว่าป๋าเนี่ยหมดมุกในการสร้างเนื้อเรื่องเจ๋งๆแล้ว นอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตในตัวอาตี๋เชน และพูดถึงความสามารถของ Triple H ในการนั่งตำแหน่งประธานสมาคมด้วยครับ Santino Marella ถ้าพูดว่าอันโตนิโอ คาเรลี่ ชื่อนี้หลายคนอาจจะงงเนอะว่าใครวะ ถ้างั้นเรียก Santino Marella น่าจะโอเคกว่า โดยซานติโนอยู่กับ WWE มาตั้งแต่ปี 2005 จนถึงปี 2016 และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำสายฮาที่เจ๋งที่สุดตลอดกาล แม้ว่าบทบาทที่ได้รับจะออกแนวตลกโปกฮาแบบแทบจะ 100% แต่ความสำเร็จของซานติโนนั้นไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ เพราะนี่คืออดีตแชมป์อินเตอร์ US แล้วก็แท็กทีม ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Off Topic เมื่อปี 2020 ซานติโนเปิดเผยว่าอยากกลับไปทำงาน full time กับ WWE หรือสมาคมใดก็ได้ในฐานะ commentator โดยซานติโนบอกเอาไว้แบบนี้นะครับ ผมอยากกลับไปทำงานในวงการมวยปล้ำในบทบาท commentator ผมจะต้องเป็นแอนโทนี คาเรลี่ ผมไม่อยากเป็น commentator ในฐานะซานติโน ผมคิดว่าน่าจะมีสมาคมไหนสักสมาคมรอให้โอกาสผมอยู่นะ หลังจากที่โควิดซาลงไป แต่ผมอยากกลับไป WWE ที่สุด เพราะพวกเขาเปลี่ยนชีวิตผม และผมก็มีความภักดี แต่ถ้าพวกเขาไม่มอบโอกาส ผมก็คงไปที่อื่น นอกจากนี้ซานติโนยังเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ ว่าป๋าวินรับฟังไอเดียของเขาเสมอ โดยซานติโนยกย่องว่าป๋าวินคือนักธุรกิจที่ควรเอาเป็นแบบอย่าง Ronda Rousey ระหว่างเดือนเมษายนปี 2018 ถึงเมษายนปี 2019 Ronda Rousey ขึ้นปล้ำไปทั้งหมด 70 แมตช์ด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นแมตช์ที่ออกทีวี 30 แมตช์ ส่วน 40 แมตช์ที่เหลือเกิดขึ้นใน live event เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว รอนด้าได้ไปให้สัมภาษณ์ในรายการ Wide Right ของ Steve O นะครับ โดยรอนด้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆตลอดระยะเวลา 1 ปี ตามที่บอกไปในตอนต้นนะครับ จากสาเหตุที่ว่ามาจึงทำให้รอนด้าไม่อยากกลับไปเป็นนักมวยปล้ำ full-time เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ถ้าด้าต้องกลับไป ด้าจะไม่ปล้ำ full-time อีกแล้วนะ ด้าเป็นคนที่หมกมุ่นมากๆ ด้ามักจะถูกครอบงำเป็นเวลานาน แล้วก็ต้องใช้เวลาสักพักเพื่อไปจดจ่อกับสิ่งอื่น และไม่ ด้าจะไม่กลับไปปล้ำเต็มเวลาอีกแล้ว หนึ่งในแมตช์ที่เป็นที่จดจำของรอนด้าคือการปล้ำเป็นคู่เอกแบบสามเส้าที่ประกอบด้วยรอนด้า เบกกี้ลินแล้วก็ชาร์ลอตแฟลร์ใน WrestleMania ครั้งที่ 35 เมื่อปี 2019 โดยผู้ชนะในวันนั้นคือเบกกี้ลินช์ทำให้กลายเป็นทั้งแชมป์หญิงของศึก RAW แล้วก็ SmackDown ในเวลาเดียวกัน ปัจจุบันรอนด้ากลับมาปรากฏตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ คือในศึก Royal Rumble ที่ผ่านมานี่เอง โดยออกมาในลำดับที่ 28 และเป็นผู้ชนะในแมตช์ Royal Rumble ฝ่ายหญิงไปครับ The Rock ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา The Rock เคยออกมาพูดหลายครั้งเลยนะครับ ว่าพร้อมจะกลับมาปล้ำอีกหนึ่งแมตช์หนึ่งในนั้นคือการบอกผ่าน YouTube เมื่อปี 2020 ว่ามีความยินดีอย่างยิ่งในการกลับมาแพ้ให้กับท่านมหาจักรพรรดิซามัวโรมันเรนแชมป์ Universal คนปัจจุบัน ซึ่งเป็นญาติของ The Rock นะครับ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ comicbook.com The Rock ได้บอกว่าให้ใส่ดอกจันตัวโตๆเอาไว้เลยนะ ว่าถ้าเขาจะกลับมาปล้ำเนื้อเรื่องมันจะต้องออกมาสมเหตุสมผลเท่านั้น ในฐานะแชมป์ของประชาชี ร็อกไม่รู้เลยว่าตัวเองจะได้เป็นแชมป์อีกสักสมัยหรือเปล่า แต่ก็แอบคิดนะว่าน่าจะเป็นไปได้ แล้วหลังจากนั้นอาจจะมีการปล้ำอีกสักแมตช์หนึ่งเพื่อให้มันสมเหตุสมผลนะ นับตั้งแต่ใน WrestleMania ครั้งที่ 32 เมื่อปี 2016 The Rock ก็ยังไม่ได้ขึ้นปล้ำกับ WWE เลยนะครับ โดยวันนั้นเอาชนะอีริกโรแวนไปได้แบบนกกระจอกไม่ทันกินน้ำ คือใช้เวลาไปแค่ 6 วินาทีเท่านั้น ที่ว่าไปคือแมตช์ที่เน้นฮาซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าเอาแมตช์ที่เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเนี่ย ก็ต้องย้อนไปนู่นเลยครับ การเจอกับจอห์นซีนาที่เป็นคู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ 29 เมื่อปี 2013 ไฮไลท์สำคัญของแมตช์นั้นไม่ใช่ว่าใครเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต่คืออาการบาดเจ็บที่ The Rock ได้มาหลังจากที่แมตช์จบลง ซึ่งมันก็กระทบต่อตารางการถ่ายทำภาพยนตร์แบบเอาเรื่องทีเดียว และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำที่ยินดีกลับมา ถ้า WWE ทำตามเงื่อนไข 1 ข้อครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เชื่อว่ายังมีนักมวยปล้ำอีกหลายคนเลยนะครับ ที่พร้อมจะกลับมา ใครมีข้อมูลนอกเหนือจากที่ว่ามาก็คอมเมนต์มาเสริมให้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ